ไปไหนจะว่ากันบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
เพื่อนไป
บ๊ายบาย
ใจขอบใจ
ไปทุกคน สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกนะทุกคนเนาะเข้ามาเปิดคลิปอยู่ร้านซาลาเปา คุณยายนี่แหละเส้นพิบูล ซื้อซาลาเปา ซื้อซาลาเปาไป พาคำศรีกับสนอยแวะ ตอนนี้เขากำลังเดินทางไปส่ง คำศรีกับสนอยเนาะอยู่ช่องเม็กนั่นแหละ ที่หน้าด่านช่องเม็กอุบลราชธานีเนาะทุกคนเนาะ ส่งโมโมก็สิกลับบ้านแหละหลังจากโมมาเยี่ยมมายามนอนอยู่นี่สองมื้อเนาะ อันนี้เขาจะว่าแวะซื้อของฝาก ทีมงานฝั่งลาวนะทุกคนเนาะ ซาลาเปา ซาลาเปาหลานคุณยายนี่แหละทุกคนเนาะ
ขนมจีบ เป็นเท่าไหร่คะ เป็นสองร้อยสี่สิบ สองร้อยสี่
สวัสดีค่ะสนอย
สวัสดีค่ะสบายดี
กลับบ้านแล้วนะ สวัสดีเพื่อน
ครับ
ยังหนาเราไหวอยู่
เดี๋ยวสิ
จะน้อยถึงจะขาย เอาใส่เอาใส่
โอ้
ร่วมกัน
ก็เอา เอาร่วม
เดี๋ยวร่วมเลยเนาะ
เพิ่งกล่องหนึ่ง กับบ้านบิ๊กใหญ่สองกล่องโคตรเป็นไร เอาเอาร่วมสามกล่องของผม
สี่กองเลยเอาหอยนะ
เออ โอ้เสือท่านหน่อยเอาผมสี่กล่องนะครับ
ผมซีก็ได้เพื่อน
ว่ากูซื้อฝากต่างหากไง มึงซื้อมึงก็ซื้อต่างหาก ซื้อฝากคนละกล่อง บิ๊กใหญ่ บ้านบิ๊กใหญ่คนหลายนะก็ได้ซื้อฝากสองกล่องนั่นแหละ ของผมต่างหากสี่กล่องนะครับรวม
ใส่ค่ะตัวนี้
ตอนนี้สวรรค์บ่ได้มานะสวรรค์ติดเบียกตอนนี้ตอนนี้ก็
ไอ้อันไปส่งหอดเอียงก่อนก็เขียนเนาะเลย
ไปส่งหอดดาช่องเมฆเลยนะทุกคน เขาจอดรถไปเบื้องบนฟังบน ฟังผลสิไปช่องเมฆเนาะ ฟังนี่สิกลับอุบล
จะเป็น การ
ไอ้ซีกล้องเจ้าบาทครับ เจ้าบาทนะครับ
สี่ร้อย
กล่องละร้อยบาท
ของฝากจากอุบลค่ะ
นี่ของฝากจากอุบลเด้อทุกคน
คือ ซาเบาแซ่บ
หาแนวไปฝากติดไม้ติดมือเล็กๆกันหน่อยเนาะ เสร็จละเลขบัญชี กรุงไทย เดี๋ยวคนกำลังซื้อซาลาเปาเนาะ ร้านคุณยายเนาะ กล่องหนึ่งกับ พอดีกินนะทุกคนเนาะกล่องละร้อยนี่แหละกล่องละร้อยก็ได้เต็มกล่องไปแหละ ไอ้กล่องหนึ่งมันไม่จะก้อนครับ กล่องหนึ่งสิบก้อนเนาะ คือก้อนละสิบบาท แปดหก ศูนย์ สี่สี่หนึ่ง เก้าศูนย์ หก บอกคุณใจแล้วสี่กล่อง จะได้สี่กล่องนะครับ
เอาก่อนนะ นี่ทุกคนเท่าไหร่ของฝาก
สี่กล่อง สี่ สี่กล่องในห้องมึงกล่องหนึ่งห้องเผิงกล่องหนึ่งโอบิ๊กสองกล่องคนหลาย
สองกล่อง ขอบใจเด้ออัน
ครับ
thank you ค่ะ
เดี๋ยวบ่ยากอีกสามสี่วันกูก็สิส่งคืนละ
ส่งยัง
เอากูถือหวยได้แสนแสนหนึ่ง
เออ
ใส่ของฝากอะไร ถ้าสิไปแบกกินเขาอีกบ่
หาของฝากเด้อเพิง เก้าบิ๊กไง เล็กๆหน่อยๆเนาะพอได้ฝากแค่
น้ำใจเล็กๆน้อยๆ
เออ
เนี่ย
คันให้เงินทองมันสิบ่มีค่าเนาะมันต้องให้ไปสิ่งของหน่อยๆ ให้ตามกำลังเท่านั้นแหละ ถ้ากูด้วยกูซื้อแจกกูได้สิบกล่องอยู่
ดีใจแล้วครับนี่ มากินมันแสบ
ถ้าด้วยซื้อแจกกูได้สิบกล่องโหลดแต่ว่า
เดี๋ยว
ไปไป
รอกันไว้ก่อน
อุ้ยรถ ไปเดินทางเนาะทุกคนเนาะ โอ้
อ๋อดัง
ก็เป็นห้อนหอนก็คือดักนาวทุกคนเลย
แม่น
จะไปจังได้อากาศก็ได้เอ้า
โอ้ปิดหนึ่ง
ลืมปิดประตูป่ะ
ห่อนเปิดแอร์
ข้าวเดี๋ยวหอนเนาะ
โอเค
กำลังเดินทางไปเชียงใหม่ตอนนี้ครึ่งทางแล้วทุกคนเนาะอีกประมาณสี่สิบกิโลห้าสิบกิโลนั่นแหละ ก็หอด ว่าจากหน้าด้านจากบ้านผมไปช่องเมกประมาณ เกือบร้อยโลนั่นแหละหรือว่า
สันพเมือง
ประมาณเก้าสิบเก้าสิบกว่าโลนี่แหละเนาะ
อ๋อ ไปกลับมันยังบ่ฮอด
ไก่กลัวหรือไก่กลัว
เมื่อสวัสดิ์มัน
หลังจากไม่ได้พอกัน
สองร้อยห้าสิบ
เกือบปี
สวรรค์ไก่กลัวเนาะ
สวรรค์บ่
แม่คิดว่าอุบล
โอ้ยแมงวันมาเสียวะ
จากปากเซ่ไปสวรรค์จากโลกบ่นะ
สองกับสองร้อย
สองร้อยห้าสิบโล
อ่าไกลกว่าเพราะว่าไอซี่เราเดินทางตลอดแล้วเราขับรถมาเองเลย
บาท เก่งเนาะ
มาสวรรค์นะเออ พอคิดว่าอุบลได้ไก่เออให้ไก่กว่าเนาะ นั่งรถบ่พอจักสมุ
ไอ้กระสนน้ำมึงสามบ่จัก จักบาทซั่น จักพัน ที่
มันนั่นสอมมันนะ
เงินเออ
สิคุอยู่
ซื้อเนาะ
มันบ่พอจะได้สอมเว้ย
เอา
ขี่ไปก่อน
เอาทุกคนได้ไปเจอกันอยู่หน้าด่านพุ่นแหละอะ
ว่าไอ้อันด่านมึงนี่ร้านแซ่บแม่นเนาะ
เออด่านแสบร้านดังแต่ว่า ยังก็ซาลาเปาคุณยายอะนะ
เออ
ซาลาเปายายลี
อันนั้นพี่ อีหยังพี่ต่อแล้วก็ซื้ออีนี่แม่นเนาะ มันมีกล่องหั่นนะ
คุณยาย เออ
ซาลาเปาคุณยาย
จะเป็นนักคนซื้อตลาดเดียวกับแปลงคือกันเนาะทุกคนเนาะร้านคุณยายนี่แบบแต่รสชาติมันก็ใกล้เคียงกันแต่ว่าบ่ฮู้ว่าเรา มีของดีอีหยังเนาะร้านซาลาเปาคุณยายนี่
แล้วก็มีแบบทีเด็ดของเรา มันสิมีนั่นแหละ
มันก็ต่อต่อแถวถาไปสามสิบนาทีก็มีแบบ
ซาลาเปาโบราณบ่จัง
เออ
คิดสูตรเมื่อวานบอกโบราณไว้ก่อน
บางเทื่อเพิ่น ลูกน้องเพิ่นก็กับ เฮ็ดหน้างุนงิดใส่พวกเพิ่นเฮาไปขอเอาก็มีแบบ คือแบบแต่ว่าคน
แม่นบ่
แม่นบ่
คนก็ติดก็งงคือกันเนาะ
นี่นี่ไหน
เออ
หรือมันเป็นเรื่องมีของดีบ่สินะแบบ
อ่าอันนี้เฮ็ดอันนี้หนังกินใส่ซอ
เออบางเทื่อผมถือจังหวะเออแบบแม่ค้าเพิ่นอารมณ์บ่ดีเพิ่นก็งุนงิดใส่พร้อมแบบ ก็มีคือกันเนาะ
เดี๋ยวค่ะ เออ
มีบ่
เสียงส่วนหลายคนก็จะรู้จักประมาณนี้แหละแต่คนเนาะเราก็สิ
อยู่ในนี่ไหน
แต่ว่าอาจจะเป็น character เราก็บ่ฮู้เนาะ
มันเป็น conductor บ่
ว่าทุกคนเฮาบ่ได้บอกพื้นแม่ค้าแต่ว่าแบบ
ปล่อยฟัง
เพิ่นน่าจะเพิ่นบอกให้ฟังเพิ่นน่าจะมีของดีนั่นแหละ คนจะว่าซื้อร้านเพิ่นหลายเนาะ
แต่ว่าของเราก็แซ่บ
แต่เราก็แซ่บอีหลีแหละ แต่ว่าร้านอื่นมันก็บ่หนีกันเนาะทุกคนเนาะแซ่บบ่ทุกร้านนั่นแล้วแต่ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
มาบิ๊ก มาบิ๊กลืมแว่นอยู่นี่แล้วไปเป็นสิบกิโลแล้วกลับมาเอาอีก
แว่นตาได้ไปห้องน้ำ
ลืมอยู่ร้าน เสื้อผ้านะ
โอ้ ไปทุกคนเราเดินทางไปพุ่นแหละ เจอกันอยู่ หน้าด่านช่องเม็กอุบลราชธานี บ๊ายบาย อย่างเนาะ
เจอกัน
จอดใส่บ้านเนี่ย
ขี่ไปก็ได้
จอดเอ้าจอดไปน้องจังหวัดย่างไกลเนาะ
ไอ้ที่เราก็บ่ได้ใส่ใจดอก
จอดซัวข่าว
บ่
ใส่เราก็สองร้อยกันเว้ยแพงนี่เนาะ
ถือเอาดีกว่า
เออลาก
ไก่ๆหนึง
หอดได้ช่องเม็กแล้วทุกคนเนาะ
ไอ้อันก็หอดแล้วเด้นี่ลงมาเลย
เอ้ย
เลือกทางขาวก็ได้มั้งบ่ ตัวนี้บ่ตัวนี้ก็ได้
นี่ นี่นี่ เอาแย่งกันเลย
ตอนนี้แหละ
เขาเจอหยาดยังหยาดเครื่องกันวะ
เออ
รอเขาเจอหยาดเครื่องกันเนาะพี่น้องเรื่องนี้
แลน ปาดหนารถเขา
กันสมอดนี่นี่บ่ โอ้ยสิมาสิลงเมื่อน้ำกัน
บ่ได้เมื่อซ้ำกับสีจะคุ้มลงให้เมื่อนำเนาะหอดด้านนะทุกคน ด่านช่องเมกนี่แหละ เอ้ยลืมเปิด ด่านช่องเมกอุบลเนาะนี่บรรยากาศนี่แหละมาส่งหมู่เนาะ เดินทางปลอดภัยเลยหอด หอดด่านช่องเมกก็ซ้ำหอดบ้านเจ้าของนะ
หายอะไรวะ
เสียวหยัง
หยาดกับไงโอ้ย
เสียวหล่อบ่
เรียนเลยใส่สวมใส่มั้ง เรียนมาเรียนมาท่อนเรียนเลย
นี่แม่
ก็ใส่
อันนี้เครื่องไฟบ่
ใส่รถเข็น บ่ใส่ บ่ใส่กระเป๋า
ไป ไปเรื่องฟ้องเลยเหรอ แม่นอยู่บ่นี่
ตั้งผมรู้ไหม
นี่รถมาหับเนาะ รถตัวเอง
ใช่หรอบ่บัดนี้
คนหนึ่งหกจะขาด
ฮะ
จำมาเดี๋ยวเจอผีไปถ่ายอยู่ทางนั้น
ไป จะว่ากัน
มึงบ่ข้ามลาวของกูบ่
บ่
ดีไปลินสำนึกกับมืออื่นกับกูสิมาส่งอยู่หน้าด่าน
มันสิยาวนะ
มึงเราไปฝากอยู่ได้ไปกูสิฝากรถให้
กูไปมันสิยาว
เดี๋ยวกูปั๊มพาสปอร์ตให้พร้อมไป
บ่
โอ้มีพาสปอร์ตให้ไอ้บัตรผ่านแดนก็ได้ค่ะ
เออ ไปไป
บ่มันสิยาว
ไปลินคืนเดียวไปพาไปหาตีกะหรี่เท่านั้น
กูสิกูสิยาวเงินกูสิเบิด
บ่เบิดหนาไปกูดูแลเอง
อืม
คืนเดียวหน่อยเนาะส่วนมันคุ้มมันไป
แล้วบ่ไปดอกพี่ว่านสิฮะรถจอนี่ก็ได้ค่ะน้องบอกของข้ากระจอ
ให้ ให้กูนอนกอดเมียก็จะขึ้น เด้เอาขึ้นเนาะ
โอเคโอเค thank you
มันบ่มันบ่ได้ตั้งโตเด้
ให้พาสปอร์ตมา
พาสปอร์ตอย่าว่าลืมอยู่บนอีกเด้อ ไปกรุงเทพก็ลืมอยู่กรุงเทพมา
ตัวไหนเนาะ
แต่นายบ่ฮอด ลาวจักเทื่อ
เดี๋ยวสิขึ้นมาอีกอยู่
เออจะพอกันไหม ของอลิตาก็ลืมเด้ออลิตาโทษได้หลาย
ลืมพักกันลืมมานะนี่
ขณะอลิตาก็บอกซะหน่อยแน่บอกอันแน่ต่างคนต่างลืมมาฮอดเครื่องทางแหละ
ไปกูกลับ
ไป
ขอบใจเด้อพี่อัน
ก่อนนะบัดนี้ ฮอด
ขอบคุณด้วยค่ะ
อ่า ด่านแล้วทุกคน
ฮอดด่านช่องเม็ก
เพื่อนอันมาส่งเนาะ
มาสิซื้อกัน
เดี๋ยวอีกสองสามวันกูจะกลับมาคืนเงิน
เออ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวกูพาขึ้นไป
หกล้าน
เน็ตลาวร้อยเดียวนะคะ
เดี๋ยวกูพาขึ้นไปคืนเงินฟรีเลย
โอเค Thank you my friend
ทำแก้มในบัดนี้
โชคดี คอยเมื่อยเลย
ข้าวเหนียวเลย ซุ่มเป็นเกี๊ยววะ
กระเป๋าเงินอะไรบ่ โอ้ลืมมันนี่ไป
เรื่องยัง
ปลาแดกกูเลย
ใส่กระเป๋าเงิน
ไปทุกคน
ให้เจ้าแหละ
เรื่องยัง
เอาเลยโอ้นักข่อย
ฮะ ลืมปลาแดก
โอ้ยกับลืมไปแลก
เกือบลืมได้นี่
ปลาแดกไหมปะ
เอาไปเห็ดซอยจุ
ไปไหนจะว่ากันบ๊ายบาย
เออบ๊ายบาย
เฮ้ยเพื่อนบาย
บ๊ายบาย
ใจขอบใจ
ไปทุกคน
เอามาเด้อมาเด้อ
เออเอออย่าหายน้ำกูเด้อ กลับแล้วคนเนาะ กลับกันแล้ว แยกย้ายกันไปเติบโตเนาะ ไปไปทำหน้าที่ ห้องไผ่ห้องมันนะทุกคนเนาะว่าง่ายๆซะ คำซีก็คุ้ม บ่ได้คุ้มหรอกว่าส่วนขามไปลาวเนาะ แต่ว่ามันบ่ได้ตั้งโตตั้งท่าเนาะ ว่าจะได้บ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเนาะ บ่หยอกว่าม่วนกันไปนั่นแหละเนาะ เห็นเป็นสีสันในคลิป ไปทุกคนเนาะ จังเจอกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปนั่นแหละเป็น มิตรภาพฮักแพงกันทุกคนเนาะ มิตรภาพไทยลาว บ้านพี่เมืองนองนั่นแหละเนาะ อุบลกับ ช่องเมกกับ ปากเซ่นี่ก็ ซ้ำบ้านพี่เมืองนองเนาะบ้านไกลเลื่อนเคียงซ้ำติดกันนะนะ ภาษากับภาษาใส่ภาษาเดียวกันเนาะ เฮาก็ต้อนรับเบิดทุกคนล่ะไผมาเยี่ยมมายามเฮาเนาะบ่ได้ว่าต้อนรับแค่ หมู่ทีมงานยูทูบเบอร์กับไผอยากมาเล่นนำมาเยี่ยมมายามก็มาได้เนาะทุกคนเนาะ ฮักกันไว้ดีก็สร้างกันเด้ มีคนฮักดีกว่าคนสร้างเนาะ ไปทุกคนพอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย จุ๊บๆ กลับบ้านเรา อุบลราชธานี วารินชำราบ